5 โครงสร้างภาษาอังกฤษไว้ชวนเพื่อนไปที่ไหนหรือทำอะไร
I wanna take you to a place not very far from here.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพูดถึง 5 โครงสร้างภาษาอังกฤษใช้ในการชวนเพื่อนทำสิ่งที่เราอยากทำหรือไปในที่ที่เราอยากไปนะคะ ขอเริ่มต้นด้วยโครงสร้างที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ let's และตามด้วยกริยาที่ไม่ผัน แบบนี้จะมีความหมายว่าจุดๆๆกันเถอะ let's แบบนี้นะคะต้องมี apostrophe s ด้วย ซึ่งย่อมาจากคำว่า let us ตามด้วยกริยาไม่ผันได้เลย เช่น let's watch a movie เราดูหนังสักเรื่องกันเถอะ Let's watch a movie ถ้าทำเป็นรูปปฏิเสธนะคะ เราก็จะใช้คำว่า let's not มีความหมายว่าเราไม่จุดๆๆกันเถอะ เช่น let's not argue about money เราอย่าเถียงกันเรื่องเงินเลยเนาะ Let's not argue about money โครงสร้างที่ 2 เป็นเวอร์ชั่นแบบสุภาพขึ้นมามากขึ้นจากคำว่า let's คือใช้คำว่า shall we และตามด้วยกริยาที่ไม่ผันนะคะ แบบนี้มีความหมายเป็นประโยคคำถามแปลว่าเราจุดๆๆกันดีไหม เช่น Shall we start the meeting now? เราเริ่มประชุมกันเลยดีไหมคะ Or shall we wait for Tom? หรือเราจะรอทอมกันดีคะ โครงสร้างที่ 3 ค่ะ เรากลับมาแบบง่ายๆกันบ้างนะคะ โครงสร้างนี้สามารถใช้กับคนสนิทได้เลยค่ะ ก็คือใช้ว่า do you want to แล้วตามด้วยกริยาที่ไม่ผัน เช่น Do you want to build a snowman? คุณอยากจะปั้นตุ๊กตาหิมะไหมคะ Do you want to build a snowman? โครงสร้างที่ 4 ค่ะ ใช้คำว่า would you like to และตามด้วยกริยาไม่ผัน จะมีความหมายเหมือน do you want to แต่มีความสุภาพแล้วก็ soft มากกว่านะคะ ยกตัวอย่างเช่น Would you like to have dinner with me tonight? คุณอยากจะทานมื้อเย็นกับฉันไหมคะวันนี้ Would you like to have dinner with me tonight? หรือตัวอย่างที่ 2 Would you like to come back to my place? คุณอยากจะมาที่บ้านของฉันไหมคะ ใช้ตอนเรากับเขาอยู่ข้างนอกด้วยกันนะคะ แล้วก็มีความหมายในเชิง 18 บวกเล็กน้อย Would you like to come back to my place? โครงสร้างสุดท้ายใช้คำว่า why don't we และตามด้วยกริยาที่ไม่ผัน มีความหมายว่าทำไมเราถึงไม่ทำจุดๆๆล่ะ ยกตัวอย่างเช่น I don't feel like cooking tonight. คืนนี้ฉันไม่อยากทำกับข้าวเลยอะ Why don't we order something in? ทำไมเราไม่สั่งอะไรเข้ามากินที่บ้านล่ะคะ Why don't we order something in? นี่ก็คือทั้งหมด 5 โครงสร้างที่ฝ้ายนำมาฝากนะคะสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้ใครมีแผนจะไปไหนหรือว่าทำอะไรก็อย่าลืมหยิบสักหนึ่งใน 5 โครงสร้างเหล่านี้ไปชวนเพื่อนกันดูนะคะ และถ้าเกิดใครชอบเนื้อหาในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามฝ้ายบน Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ เปิดการแจ้งเตือนต่างๆ ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ความรู้ภาษาอังกฤษมีอัปเดตให้ทุกวันเลยค่ะ